สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official วันนี้เรามาส่องครัว
สองครัวแล้วค่ะ พอแล้ว เอาคลิปสั้น
แม่แม่กินหรือยังคะ
เอาคลิปสั้นเอาคลิปสั้นเดี๋ยวคุณแม่
เรียบร้อย
ซีม คุณแม่ซีมก่อนซีมก่อน
โอ๊ย
ก่อนแม่ค่ะเพิ่นถามพ่อว่าพ่อจะกินตำบักหุ่งบ่พะนะผมสิจำให้กินพะนะไป
เอาไหมคะ สาธุ
ใช่ยังนี่ล่ะลูกแต่พ่อขี่แตกวะ
อุ๋งอิงโฟฟีมือพี่น้อง
รอบเมืองว่าเพิ่นสิเพิ่นสิตามบอกว่าเป็นรสชาติแบบใดครับพี่น้องครับ
ปาดมาถือ
เดี๋ยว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 
ใจเย็นๆเด้อ
ไปยังคืองวกใส่งวกขวาตัดที่ใจยากกว่านั้นติเออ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 พอ
เจ้า
ครับแม่
ลุงอำนาจประกบข้างค่ะปลาร้าปากแดง
โอ้เดี๋ยวโอกาสรีวิวประแดกตัวเลยวะให้กินง่ายเถอะ
เอาบอกว่าลูกอย่าหนีปะนะ
เสียบปากแดงเลยครับปากปากหน้าเกียร์พันครับ
เอาทางนี้มันหยอดเสียงตัวนี้เอาตัวไปทางบุญ
คลิปนี้นี่ว่าโดนไปล่างหมดเลยนี่กำลังสิบสองปีเนาะได้ละเอียดชื่อแน่แม่ไปตัวไปนั่นวิ่งยิงหน่อยเนาะ
อ้าวกองยาวแยกกองยาวคนนี้
อะไรเนาะนี่เนาะแซ่บปากแดงครับ
เอาเลยครับกองยาวเอาเลย
แบนมาเองเลย แบนมาเองเลย รีวิวด้วยกีฬาอุ้งอิงครับ
นี่ ตอนนี้กำลังโคเลโคเลแล้วนะครับ โคเลโคเลแล้ว อ่า โอ้มีพี่เลี้ยงฮะ
นี่พี่เลี้ยงอ่ะ
อ่า
ภูมิกับดูแล
ควบคุมผงชูรสโดยตรง
ฝากไว้โอ้ยนางเอก MV ข่อยวันนี้นี่มันที่แปดสิปล่อยเลยนี่หัวจะกินฮอดเมือง MV แล้วบักโอ้อีหลีพี่น้องต้องยิ้มไปน้ำอีหลีนั่ง
วันที่แปดมาปล่อย
นางเอกแปดเมษาเก้าโมงเช้า FC เฮารวมรวมพลังครับ แฟนๆเอาซิ
ปาดพอ
อาชีพบังดูเจ้าของสูตร
ถึงขั้นจอบ
เจ้าของสูตรซิมมึงก่อน
ถือออมอยู่
ซิมเบิงเจ้าของสูตรนะเจ้าของสูตรแล้ววันนี้
มาพอจะไปซิมมาเนี่ย
บื้
เอา
ย
ได้ละได้ละแล้วเจ้าของผู้ต่ำเนาะยกโก้เนาะ
เจ้าของผู้สูตรน่ะป้ากันยกโป้วันนี้
เอา
โอ้ลีลาการซิม
เป็นไงเป็นไงครับเชฟ เอาแสดงว่าสิบสองเทือเนี่ยแสดงของใจเลยนี่เอ้ยวันนี้เอา เอาสองเทื่อเด้สองเทื่อเด้เอาเทื่อที่สามเอา
เดี๋ยวเอาตอนหน้ากล้องเนาะ
อ่า
อุ้ยอร่อยมากเลยครับ
อ่า
เยี่ยมมาก
ล้างกล้อง
มันเยี่ยมมาก เดี๋ยวลังกล้องบอกจูฟัง
อ่าล้างกล้องเด้อบัดนี้ล้างกล้อง
พี่น้อง
บอกว่าแสบอยู่แสบอยู่ ใส่บักนาวอีกนิดนึงเดี๋ยวเลยลูกบักนาวอีกนึงนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าพ่อกินเปรี้ยว
เอาป๋าเอาป๋า
ใส่บักนาวอีกนิดนึงแซ่บแล้วใส่บักนาวอีกนิดนึง
ป๋าหนัก ผู้ช่วยเชฟว่าไงครับว่าไหนใส่อีกนิดนึงเอาใส่อีก
อ่า
ลุงอำนาจประกบขางควบคุมผงสุรส
ใส่บักนาวนี่แมนเลย เออ
เออพวกนี้ฝีมืออีหลาอุ๋งอิง
มึงคุณย่าซิมจากสอนสิ
อุ๋งอิง
เอา
แล้วมาขันย่ามาเลยสอนดูดิอาการยามาดิซิฝีมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อุ๋งอิงถือถือน้ำในมือเขาตำแล้ว
เดี๋ยวโจ้งเลยวะ
เอา
กินแล้วก็หางานทำไปทำ
เอาเอาให้ลา
อืม
เอาถือถือถือโปรโมทให้
จิ้มฝีมือหน่อยนึง
คุณแม่ลำพันธ์หน่อยตามมาเปิดคลิป
โอเคครับ
งานของแท้ปากแดง เอาปากแดงจวด
มากันไทยวันที่แปดฝากกันเด้อวันที่แปดเด้อถ่ายคลิปเด้อวันที่แปดยูทูบ
สุดยอดค่ะพี่น้อง
เอาอีพีสองดิ
เบอร์เขา ฮะ
กลุ่มที่อีพีสองเออ
นำเสนอสินค้าเนี่ย EP สอง
EP สองค่ะพี่น้อง
นี่ให้ปอมเปียมใครเนี่ยเอามีอย่างเนี้ย
มี story EP สองค่ะพี่น้อง
หน้าที่เอฟซีสาว หน่อย
แล้วก็มีโชว์ใหม่ค่ะ โชว์ใหม่แกะกล่องเลยนะคะพร้อมพร้อมอุปกรณ์แกะกล่องเพราะว่าไม่ปอรักสั่งค่ะ ไม่รู้ว่าปรึกษาพ่อโจไหม <laughs> แต่ว่าเราแกะกล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ บัตรหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะเรียกว่าเมาเมาๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
สามพันสามร้อย
ไลฟ์ไลฟ์อีกวันล่าสุดที่วันนี้วันที่สิบเอ็ด
เมียน
วันที่สิบเอ็ดพี่น้องเริ่มไล่เริ่มไล่ล่าสุดวันที่สิบเอ็ดแต่ว่าตอนนี้หนูเยอะแฮะ
มาเดียวว่าร่างนาเราบอกนะ
เอาแม่ล่ะบ่ไม่ติ
เดียวว่า
แม่ขึ้นหามาสั่นที่รักเขาไม่ใหม่เหรอ
ยื้อมาก
อุ๊ยงงมาก
ว่าใจยินฮอดเด้อพี่น้องวันที่แปดนี่นางเอกเอ็มดีกำลังตำบักฮุง
อ่า
อืม
มาแล้ว
เติมเองเลยตอนนี้ตอนนี้
แม่ต้องซิมเด้แม่
คุณเอาไปฟังคุณย่า
ไปบังคับ
ไหนให้ย่าชิมมึงรู้
แม่ต้องซิมนะแม่
เปิดได้แต่ว่าที่ขายได้บ่ขายได้มาดิ
บื้ ย
ให้คุณย่าชิมก่อน
เปิดได้แต่ใครได้วะก็จู่กันที่หนึ่งเด้
อืม
เปิดร้านได้จักสิได้ขายหรือบ่ได้ขาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ติวเตอร์ไหม
แค่ขาหลาลอย
แซ่บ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 
แซ่บอยู่ด้วยล่ะ
แซ่บแซ่บ
นางก็ทำเป็นอยู่
เออเขาเปิดร้านอายุขนาด
ขั้นไปเปิดร้านผู้ใดสิมาล่ำล่ะลูก
พ่อโจแล้วล่ำ
พ่อโจล่ำ
นี่ใส่อันนั้นไหม อันนี้ปลาร้าปากแดงไหม
สองห้าสี่เก้าอ่ะ
เอา
ขาดแต่เลขสอง
พศเกิดเพิ่นมาท่านสองหาที่เก้าท่าน
ขาดแต่เลขสอง
สองเนาะ เอาผู้ใดจำได้ก็ได้เพราะหอดมือ
เพี้ยนขึ้นนะพ่อ
เออ เออ เออ
แซ่บดีเอาจานมาอีกแน่
มีเพียงฟัง
เดี๋ยวจานมาอีกแม่
ไป
นะบอกว่าไป
ท่านได้ขอเลย
แซ่บแล้ว
แล้วก็เสียบ
บอกไม่ไม่พ่อบอกแซ่บบักหน้าบอกแซ่บเลยแซ่บเลย
บรรยากาศกับพี่น้องค่ะ โอ้โห อันเยอะว่าอย่างได้ความร้อนมันทำให้เราดูบ่ดี
แซ่บด้วยน้ำปลาแดกปากแดง
เอาไม่หน่อย
เอาวันตอนปลาไม่ตอนเนี่ยตอนหัวมัน
แต่ว่าคนบอกสูตรที่พูดจ้ะ
ควบคุมปริมาณผงชูรส
หนัก
จนในห้องเนาะเทผงชูรสลง
พี่ลิกซื้อเลยกินแต่พวกหน้าไปเลย
เดี๋ยวกัดบอกให้เราไปตำให้กินอยู่งานอีกได้ป่ะเนี่ย
แซ่บลูกแซ่บ
ไปตำอีกรอบคือ
โอ้ย
คุณนุนได้เด้อพี่น้องเด้อครับที่เพจ
ไอโฟนเดือด
แม่นหอนแห้ง
ไอโฟนเดือด
ลงคลิปกับบ่ได้ตัวนี้ มันหอน มันร้อน
อ่านบ่
เห็นเขาเอาคูฟิเวอร์มาติด
เออเขาบอกว่าถ้าไอ้
ถ้าเครื่องร้อนเอาคูฟิเวอร์มาติด พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ทิชชู่เปียก.